สวัสดีค่ะ FC และท่านผู้ชม เดือนนี้เป็นเดือนเมษายายการจะพาไปดูความสวยงามต้อนรับ วันสงกรานต์ล่องนะคะ ความสดชื่นที่ยายการเอามาให้ชมวันนี้ก็จะเย็นชุ่มฉ่ำในใจไปก่อนนะคะ ก่อนวันเล่นน้ำนะคะ ไปเราไปชมกันนะคะ ประเพณีสงกรานต์ก็จะมี ส่งน้ำพระนะคะ แล้วก็จะไป กราบไหว้พ่อแม่ ส่งน้ำอาบน้ำให้พ่อให้แม่ทำบุญ กระดูกถึงบรรพบุรุษนะคะ ก็ปู่ย่าตายาย ก็วันสงกรานต์ก็จะเอามาส่งน้ำกันนะคะระลึกถึงท่านค่ะ ดอกเข็มก็สวยงามนะคะ เป็นสีชมพู นะคะ สีชมพูแก่เรียกว่าบานเย็นนะคะ การทำบุญด้วยดอกเข็มก็จะทำให้เรามีสติปัญญาที่แหลมคมนะคะ โบราณว่าไว้นะคะ เมื่อก่อนสมัย ยายการเด็กๆก็พานไหว้ครูจะเอาดอกเข็ม แล้วก็หญ้าแพทย์นะคะ ไปเสียบแซมนะคะ ไว้กับ พานไหว้ครูนะคะ แต่สมัยนี้ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่ค่อยทำกันนะคะ เอาแต่ความสวยงามมากกว่านะคะ ดอกเข็มเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่แหลมคม หญ้าแพทย์ก็ สติปัญญาที่เผยแพร่ เพราะหญ้าแพทย์ขึ้นได้เร็วมาก
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
คู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสั่น ซ้ายยายขวาเลยกลายคนพันของขวัญลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนจะน่าสนุกรักแล้วเป็นสุข ทุกที
สิเธอถึงว่าละสิสงกรานต์ทั้งปีรักกับพี่เรื่อยไป
สิเธอถึงว่าละสิสงกรานต์ทั้งปีรักกับพี่
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานกึกกึกเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงพลานดอกเอ๋ยเมื่อคืนแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เห็นเขาพายเรือนะคะ นึกถึงยายการตอนเด็กๆ ยายการจะพายเรือไปงมหอย นะคะ เล่นน้ำกระโดดน้ำพายเรือค่ะ นึกถึงตอนเป็นเด็กนะคะ สดชื่น สัตว์ตัวนี้เขาเรียกว่าจิ้งก่านะคะ เขาสามารถที่จะเปลี่ยนสีหัวของเขาได้นะคะ เขาชอบอยู่ตาม ธรรมชาติเป็นอยู่กับต้นไม้ที่ร่มรื่นนะคะ เป็นสวน ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายการด้วยนะคะ ยายการก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาชมคลิปให้ยายการนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปนะคะ